หินีเนี่ยโมหิเนี่ยเขาเพราะว่าเป็นว่าโมหะเห็นไหมมันแปลว่าจะโมหะแต่ว่า ในเขาเรียกว่า ในคำลึกๆเนี่ยของภาษาเนี่ยเขาบอกว่ามีคำว่า มารยา ยั่วยวนนะฮะยั่วยวนมหาเสน่ห์ยั่วยวนนีก็คือผู้หญิงคนนี้ที่เป็นสูงศักดิ์นะปรากฏว่าพระศิวะก็ตกใจว่าเอ๊ะนารายณ์ ท่านแปลงเป็นผู้หญิงเนี่ยจะสวยขนาดไหนเรายังนึกขำอยู่ในใจเลยนะ เมื่อพูดเช่นนั้นน่ะองค์นารายณ์ท่านก็เลยบอกว่าท่านรู้ไหมมหาเทพถ้าข้าพเจ้าเนี่ยแปลงร่างเนี่ยเป็นพระแม่โมหินีเนี่ยจะสวยงดงามมากแล้วก็สามารถทำให้ท่านลืมพระแม่อุมาได้ชั่วขณะเลยองค์ศิวะนี่จี๊ดเลยนะบอกว่าโอ้โหเราเหมือนกับ เราอะ นั่งบนหินผาเนี่ยจิตใจของเราแข็งแกร่งมากนะเพราะว่าเราบำเพ็ญฌานมาเป็นร้อยๆปีในช่วงเนี้ย เรื่องกิเลสกำหนัดเราไม่มีแล้วนะท่านทำอะไรเราไม่ได้เลยแล้วก็เมื่อถูก พาดพิงก็เลยใช้สิทธิพาดพิง องค์พระนารายณ์ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะถ้าข้าพเจ้าจะทำให้ท่านเห็นดูเป็นตัวอย่างก็เลย อวตารมาเป็นพระแม่โมหินี เชื่อไหมว่า พระศิวะ คุมอารมณ์ไม่ได้ นะครับเราร้อนแม้กระทั่งแค่เห็นแวบแรกคือตาเนี่ยประสบตากับพระแม่โมหินีเนี่ยลืมไปเลยว่า อะไรกับมันเกิดหวั่นไหวใจอ่ะลุกจากเก้าอี้แล้วพระแม่โมหินีก็เริ่มรำพอเริ่มรำเริ่มอะไรพระศิวะเริ่มเข้าไปเต้นตามเลยตามไปตามมาเนี่ยมันก็มีการเรียกว่าอาจจะว่าถ้าพูดในนี้มีการเซิร์งแบบแอนหน้าแอนหลังละทีนี้มีการเด้งไปเด้งมาพระศิวะอาจจะเด้งสู้ละทีนี้ไม่ไหวเมื่อการถูกยั่วยวนขนาดนี้เขาเรียกว่าศีลตบะค่อนแตก ครับถึงกระทั่งปั้มองค์พระแม่โมหินีแต่เชื่อไหมว่า อันนี้พูดตามความที่ว่าเขาเล่าว่าเทพกับมนุษย์เนี่ยมันก็ยังไม่ได้หลุดชั้นในเหมือนกับ สายพุทธที่เราบอกว่าหลุดชั้นโสดาบันที่ตัดกิเลสตรงนั้นขาดนี่ก็ตัดไม่ขาดพอนี่ตัดไม่ขาดเนี่ยกำหนัดมันเห็นเพราะว่า เนื้อหนังมังสากำหนัดเนี่ยทุกอย่างยังมีน้ำมีอะไรอยู่ในร่างกายสังขารเนี่ยมันเกิดน้ำคัดหลั่ง อันนี้เขาแจงไว้ในละเอียดในภารตะเนี่ยเรารับรู้เรื่องของ เรื่องของหนุมาน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโขนเนี่ยเรารับมาจากในเรื่องของภารตะเต็มๆเลย สมัยก่อนเนี่ย บท ที่จะมาเล่นอยู่ในรั้วในวังเนี่ยจะมีลูกท่านหลานเธอได้ดูด้วยการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยฉากเลิฟซีนต่างๆเนี่ยมันจะต้องถูกว่า ยิ่งประเพณีสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียก